วันนี้จะมาสรุปอาการหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาทให้ฟังนะคะ จะมี 5 ระดับนะคะ ดังนี้ ระดับที่ 1 จะมีอาการปวดเอว ปวดหลังบริเวณ ถ้าภาษาแพทย์ก็จะคือ L4 L5 แต่ถ้าเอาให้เข้าใจง่ายหน่อยก็คือบริเวณขอบกางเกงในด้านหลังนะคะ ปวดเอว ปวดมานานนะคะ หลายเดือน หรือจนถึงเป็นปี รักษาด้วยการทานยาค่ะ ทานยาคลายกล้ามเนื้อ ยาแก้อักเสบ ก็ไม่ดีขึ้นนะคะ แบบนี้สันนิษฐานได้เลยว่าอาจจะเกิดจากอาการปวดของหมอนรองกระดูกเริ่มเสื่อมแล้ว พอก็จะหากว่าเรายังต้องทำงานในลักษณะเดิมๆ เช่นนั่งเหมือนเดิม ยืนนานๆเหมือนเดิม ต่อไปเรื่อยๆ มันก็จะเข้าไปสู่สเต็ปที่ 2 หรือระดับที่ 2 ก็คือ อาการปวดจะร้าวลงมาที่สะโพก ร้าวลงไปที่ก้นย้อย แล้วก็ลงไปที่ขา ตรงนี้ค่ะ ถ้ายังไม่ได้รับการดูแลรักษาเนาะ กระดูกมันก็จะเริ่มทรุด พอทรุดเสร็จก็จะเริ่มไปกดทับเส้นประสาทไขสันหลัง อาการต่อไปก็คือจะเป็นระดับที่ 3 จะมีอาการชาร่วมด้วย คือมีปวดด้วยแล้วใช่ไหมคะ แล้วก็จะมีชา ชาลงไปถึงปลายเท้า พอขั้นตอนนี้ค่ะ ถึงระดับนี้แล้วนะ ระดับที่มันรุนแรงขึ้นไปอีกก็คือ เมื่อมีอาการชานะ ต่อไปอ่ะก็จะเป็นกล้ามเนื้อจะเริ่มอ่อนแรงเนาะ การเดิน การทรงตัวก็จะไม่ดีเหมือนเดิม หรือบางคนนะอาจจะเดินไม่ได้เลย เดินไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่ากล้ามเนื้อมันลีบ มันนี่ไปแล้วเนาะ และที่มันร้ายแรงที่สุดก็คือระดับที่ 5 เนาะ การขับถ่ายต่างๆเนี่ยก็จะทำไม่ได้เลย คือขับถ่ายไม่สามารถขับถ่ายได้เป็นปกติ แล้วก็มันไม่เหมือนอาการท้องผูกนะคะ แต่นี้มันเป็นการขับถ่ายที่ระบบประสาทของเราอะโดนกดทับถูกทำลาย ตรงนี้คนไข้จะทรมานมากๆเลย หากคุณท่านที่ฟังอยู่นะมีอาการที่กล่าวมาข้างต้นนี้นะคะ สามารถโทรมาปรึกษาทางทีมเราได้เลย เรามีแนวทางการรักษา มีคำแนะนำดีๆ มอบให้